สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ บนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ เป็นฟิล์มภาพยนตร์ซึ่งถ่ายทำหนังสารคดีไว้นะครับ น่าจะอยู่ในช่วงปี 2024 หรือว่า 2025 นะครับที่ ไปถ่ายทำฟิล์มชุดนี้ไว้ ก็เป็นสารคดีเกี่ยวกับการอบรมเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติ หรือว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ หัวหนังเขาก็มีการถ่ายให้เห็นบรรยากาศของผู้คนนะครับที่เดินขึ้นไปบนภูกระดึงนะครับ ก็ขึ้นไปเที่ยวนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ ลงมาที่บริเวณด้านล่างนะครับที่เป็น ภูกระดึงนะครับ ผมก็เลยตัดเอาเฉพาะที่เกี่ยวกับภูกระดึงนะครับ เห็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ มาให้ท่านดูนะครับ เพราะว่า พอฉายเป็นหนังสารคดีอบรมเจ้าหน้าที่แล้วไม่ค่อยมีคนดูนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่คิดว่าครับว่าข้างในนั้นซ่อนอะไรไว้ที่น่าสนใจนะครับนี่ครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ เป็นภาพที่อยู่ในช่วงปี 2024 หรือว่า 2025 นะครับ เพราะว่า ในการอบรมนั้นมีป้ายบอกนะครับว่าอบรมปีไหนนะครับ ก็เลยโชคดีนะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นบรรยากาศของ คนที่ขึ้นไปบนภูกระดึงนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยขึ้นไปก็จะได้เห็นนะครับ ส่วนท่านที่เคยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็อาจจะจำได้นะครับว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินไปตรงนี้น้ำตกนะครับกำลังเดินไปนั้นผ่านเส้นทางอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะถึงที่ภูนะครับ ป่าไม้ก็เขียวชอุ่มนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ กล้องเขาก็ถ่ายเก็บบรรยากาศของต้นไม้นะครับ พืชพันธุ์ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณด้านกว้างด้านบนนะครับเห็นไหมครับมี เป็นฤดูหนาวนะครับ ก็อากาศจะหนาวเย็นนะครับ มีต้นไม้นะครับ มีใบไม้ มีพืชทางเรียกอะไร พืชที่ชอบอากาศหนาวๆนะครับ ขึ้นไปนะครับ นี่ครับภูกระดึงครับ บางคนก็ ขึ้นไปร้องเพลงดีดกีตาร์นะครับ มีภาพเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2524 หรือว่า 2025 นะครับ ก็นำย้อนกลับมาให้ดูนะครับเผื่อใครบางคน คิดถึงภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ก็จะได้มีโอกาสดู ภาพแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็เป็น ภาพซึ่งค่อนข้างเก่านะครับ นี่รถเรนโรเวอร์นะครับ วิ่งขึ้นไป สมัยแต่ก่อนนี้รถอย่างนี้ชอบนะครับ ดูมันสมบุกสมบันนะครับ อันนี้ก็รถปิกอัพของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขาจะแสดงให้เห็นถึงการพิทักษ์ป่าไม้นะครับ หรือว่าพิทักษ์อุทยานนะครับ บรรยากาศเก่าๆบนภูกระดึงสำหรับฟิล์มวันนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ